นี่ก็รถเรามารับคณะที่เซ็นทรานะครับก่อนเดินทางไปสปปลาวบางส่วนได้ทยอยกันลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่ด่านศุลกากรนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านด่านออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคณะเรา
นะ แสงสนะ แม่นเอิ้นสั้นๆว่าแสงก็ได้เนาะหรือว่าหมวดแสงก็ได้ตามที่ทุกท่านเอิ้น
ร้อยโทแสงสนั่น ร้อยโทแสง
ข้าพเจ้ามีหน้าที่ติดตามพวกท่านก็คือว่าเนื่องจากว่าพวกการท่องเที่ยวของพวกเราเนาะก็คือว่ามีเจ้าหน้าที่ติดตามไปนำเพื่อความดูแลความสะดวกให้
ไม่เขาอยากให้มากระซิบใกล้ๆ
ตำจอกก็คือซนแก้ว แก้วที่ใช้ดื่มน้ำลาวจะเรียกว่าจอก แล้วถ้าหากว่าเป็นพวกขวดเบียร์ขวดแก้วนะคะเราจะเรียกว่าแก้ว
นี่คณะเราถึงที่พระธาตุหลวงเป็นที่เรียบร้อยครับ
ปรากฏว่าคนที่ถ่ายแอคชั่น
ตอนนี้กำลังเข้าสู่ด้านในพระธาตุหลวงนะครับ ตอนนี้กำลัง ไหว้พระธาตุหลวงกันทุกท่านนะครับตอนนี้ ครับ จุดธูปเทียนปักด้านล่างด้านบนได้เลยนะครับ ตอนนี้ทีมเรามีแต่ผู้งามๆ ไปแล้วครับ มาแล้วครับตอนนี้ อุดหนุนกระแลมอุดหนุนกระแลม
อะไร อะไรกันแล้ว
อุดหนุนผลไม้แล้วครับ จะอร่อยเหมือนของจันหรือเปล่านะครับลองดู
คะที่มีอนุสาวรีย์อยู่ซ้ายมือก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของท่านไก่
ก็เดี๋ยวจะเช็คเบิ้ง ชัวร์ๆว่าตอนนี้เขามา ตอนนี้ถึงที่ร้านอาหารของเรา
ร้านอาหารเขาจะจัดทำเป็นสองโต๊ะยาวนะคะ โต๊ะละสี่สิบกว่าท่านนะเจ้าร้านจัดเป็นสองโต๊ะยาว
ครับบรรยากาศที่แพท่าง่อนนะครับตรงนี้ ด้านล่างก็เป็นร้านอาหารของเรานะครับ
สะพานข้ามแม่น้ำไม่รู้กี่ปีเลยเข้าไปทีเนี่ย
ที่มึงดูมาน่าจะเลียนแบบ
ครับจากโรตีสามจานแล้ว มากันแล้วนะครับคณะเรา มากันแล้วนะครับ บัตรสาม มาเลยครับ ไม่ต้องวิ่งนะครับ <laughs> นะครับ เชิญด้านในเลยครับ เชิญเลยครับ กับบรรยากาศที่แพท่าง่อนนะครับตอนนี้ ได้เวลามื้อกลางวันแล้ว เบียร์อร่อยจริงๆเบียร์ยามยามนี่นะครับ นั่นไอ้เบิร์ดละเด้หมายว่าหมดแล้วนะพี่
หนึ่งสองสามค่ะ
รู้เลยชื่ออะไร
ไม่ได้คนต่อไป
ชื่ออะไรนะ ชื่อก่อน
หนุกหนาน
เพิ่มแสงหน่อยเพิ่มแสงหน่อย
พี่ลงไปที่แดดหน่อยได้ไหม
มาถึงปั๊มแล้วนะครับตอนนี้
ได้จะให้กินเบียร์
รีบค่ะสะพานเก่านะคะอยู่ซ้ายมือนะคะจะเป็นสะพานเก่าของที่จะเป็นสะพานใหม่ของญี่ปุ่นค่ะให้ฟรีนะเจ้า
แล้วมันสร้างบ้านไม่เสร็จไงไม่ยื่นไม่เสร็จเลย
ไปแล้ว เข้าเขตวังเวียงแล้วครับ
กินแล้วกินน้ำลงไปแข็งทั้งตัวค่ะ แรมที่เราพักวันนี้ก็จะพักอยู่สองที่นะคะก็อยู่พักอยู่
เที่ยวให้สนุกนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะครับทานข้าว
ชื่นแล้ว จะไปทำไม
ทางนู้นครับ บรรยากาศที่วังเวียงนะครับตอนนี้ อากาศข้างบนเป็นไงบ้างครับ บรรยากาศ ที่ วังเวียง อรุณสวัสดิ์วังเวียงครับ บรรยากาศอาหารเช้านะครับ เดี๋ยวลงมาครับ
บอกไม่ได้นะตอนเช้าใครจะอาบน้ำให้
นี่เราก็รอไข่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่วังเวียงนะครับ
สามสาวยังไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายด้วยกันเลย
โตตากล้อง
นี่ โฟโต้ช่างภาพเรานะครับ นี่บรรยากาศที่วังเวียงครับเราก็เตรียมพร้อม
ด้วยด้วย
มาแล้ววังเวียงยามเช้า ไปแล้วครับคณะเราก็กำลังเข้าสู่ด้านในไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ไม่ต้องรีบนะครับเร็วๆหน่อย ตอนนี้กำลังขึ้นสู่ด้านบนกันแล้วนะครับถ้ำจัง มาแล้วมาแล้ว
มอลลี่ มอลลี่
เก้าโมงตรงนะครับเราไปพร้อมกันที่รถนะครับทุกท่าน
มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่เก้าโมงตรง
ออกกำลังหน่อยนะครับยามเช้า
ชินโดมาแล้ว
ตอนนี้เรากำลังขึ้นสู่ด้านบนปากถ้ำกันแล้วนะครับ มีแต่คนแข็งแรงนะครับ เก้าโมงตรงนะครับพร้อมกันที่รถนะครับ เชิญเลยครับเชิญด้านในเลยท่านที่จะขึ้นถ้ำด่วนเลยนะครับด่วนเลยท่านใดไม่ขึ้นนั่งรอด้านล่าง
เดินไปแค่ขั้นนี้นายบอกหัวใจเต้น
สู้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 
อันนี้ยังวัยรุ่นกันอยู่นะครับคณะเรา
ไปก่อนไหวไหมนี่
สู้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 
สู้ไหวเนี่ย
จะได้กินข้าวกลางวันอร่อยอร่อย ตอนนั้นเราก็ขึ้นสู่ข้างบนเป็นเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เป็นบรรยากาศ ทางขึ้นมาสู่ด้านบนนะครับตอนนี้
นั่งก่อนได้ไหม
สวย กันแล้วแต่มีคนหนึ่งมาสุดท้ายสองคน
ยินตาอยู่ข้างในครับ
ไหนตาคุณยายคะ
เนี่ย
ไหนอ๋อเหรอ ตรงไหนคะ
ตรงนี้ตรงละล่างดูนะดูนะ
ค่อยๆเดินตามมา
นี่คือสีขวาคือตรงนี้ ตัวเป็นรูกิมใจพวกยายรู้สิ่งรักหันหลังให้ใจตรงนี้กิมใจ
ตัวอะไรคะ
ตอนนี้ก็เข้ามาสู่บริเวณด้านในของถ้ำนะครับ
เราไปนั่งบัลลังก์แม่ก่อนนะ
ตอนนี้ฤาษีอุ้มบาท หันหลังให้หินยาย นี่ก็เป็นมิสอาคาซ่าของเรานะครับสวยมาก มิสวังเวียงของเรา
มิสวิงเวียน
นี่นะครับนี่ก็เป็นทางลงนะครับสู่ด้านล่างเรากำลังลงไปแล้วมาเลยครับพี่ มากันแล้วนะครับคณะเราตอนนี้ไม่มีใครเหนื่อยเลยสักคน
ยิ้มไว้ถ่ายรูปยิ้มไว้
ยิ้มไว้
เวลาถ่ายรูปยิ้มไว้ก่อน
แข็งแรงทุกคนเลยครับโดยเฉพาะโอ้โห ได้เวลาช้อปปิ้งนะครับ ก็เป็นบ้านท่าเรือนะครับที่เราแวะจำหน่ายปลา เราก็กำลังระดมนะครับ อาหารเสริมครับ
ไปแล้วเนี่ย
แวะระหว่างเดินทางนะครับเราก็เข้าห้องน้ำ เอาละครับกาแฟ ยามว่าง เราก็ได้เจ้าของฟาร์มไร่อ้อยนะครับ ปอกอ้อยนะครับ อ้อยสดๆอ้อยสดๆ นี่เป็นสินค้าโอท็อปนะครับ โอ้ นี่ครับเป็น บริเวณ สะพานนะครับที่จะข้ามสู่เขื่อนน้ำเงิมนะครับ
น้ำสองสีค่ะซ้ายมือ แม่น้ำสองสีค่ะจะเป็นแม่น้ำแม่น้ำที่ที่เป็นสะพานญี่ปุ่นเมื่อกี้นะคะที่เราข้ามข้ามมาค่ะ เนาะ สำหรับแม่น้ำเนาะที่เห็นเป็นน้ำสองสายนะคะมาบรรจบกันก็เลยเป็นแม่น้ำสองสีท้าวกับดอนนาง ก็คือเกาะเท้าเกาะนาง เดือนเมษานะคะก็จะเห็นมีตอไม้ ต้นไม้ที่มันจมอยู่ใต้น้ำนะคะตอมันก็จะโผล่จบออกมาจะได้มีวิชาอาชีพนะคะไปทำมาหากิน
บรรยากาศนะครับตรงนี้
แวะถ่ายรูปข้างล่างบอส
หลังทานอาหารเสร็จเราก็ข้ามกลับมาแล้วนะครับตอนนี้ นี่ถึงที่ดอนจันแล้วนะครับโรงแรมที่จัดงาน
ทีละกล้องครับเดี๋ยวมองไม่รู้
ทีมงานก็กำลังเตรียมงานกันนะครับ มาแล้วครับทีมงานของเรา ครับทางทีมงานทางลาวก็มารอแล้วนะครับตอนนี้
นะครับที่ท่านจะได้เจอวันนี้ก็จะมี ชลบุรีพัทยานะครับรอนิดหนึ่ง สักพักก็จะได้มีการ
ที่มาทำงานแล้วก็ พี่น้องทางฝั่งนี้เวลาเขาจะมางานไหนเขากลับไป บรรยากาศบรรยากาศหนึ่ง ก่อนมืด เป็นแม่น้ำสายหลักของ สองประเทศด้านขวาโรงแรมเนี่ยถนนที่ได้รับการพัฒนาจากภาคของทั้งหมดไปถ้าเป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว
ได้เวลาบุกแล้วครับตอนนี้คณะเราก็ เพื่อด้านในนะครับพบปะกับ ทางลาวครับ
หนึ่งเอเจนด้านหน้าครับโต๊ะหน้านี่นั่งสอง
บรรยากาศที่ ดอนจันนะครับผู้ประกอบการจากทางลาว
สามเดือนแสงสว่างไปทั่วพระขณานานก็เห็นที คือพระเจ้าว่า
ที่ไปได้ครับเสื้อม่วงนะครับ น้อง พี่ไปได้ครับดูมือนะครับว่างครับเชิญ นะครับ ตรงกลางนะครับว่างนะครับ
อย่าลืมนะครับถ่ายแล้วควักด้วยนะครับ นี่ ผู้จัดการทีมครับ สูสีเลยรุ่นนี้
หนึ่งสอง สามห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง โอ้ไปคนเนี้ย
สวัสดี ท่าน กรมคุ้มครองท่องเที่ยวสปปลาว นครหลวงเวียงจันทน์ ท่านคำตันเกิดปัญญา ประธานสมา ต้องขออภัยผม เว้าลาวก็ได้ การและก็ทาง บริษัทธุรกิจท่องเที่ยวของสปปลาว ผู้แทนธุรกิจท่องเที่ยวจากฝั่งไทย ชลบุรี สระแก้ว
หนังสือพิมพ์วันเดลักซ์ อันนี้ถือว่าลาวนี่ ยังขาดและหมายความว่าทางด้าน โครงสร้าง ว่าผู้มาจากประเทศไทยก็ว่า รถรถเรานี่แหละถือว่าในหนักที่สุดแล้วนะครับ ก็คือพวกกันหมายความว่า พร้อมกันนั้นก็ถือว่าไป ระหว่างเรากับไทยก็ถือว่าสิได้พบกันหลายก็สิได้เทียบ ระหว่างการท่องเที่ยวของเราและการท่องเที่ยวของไทยเนาะพวกเราปีหน้าก็เจ้าก็ขอตั้งหน้า พวกเราจะได้พบกันอีกและก็ขออวยพรบรรดาท่านเนาะ
ทั้งทุเรียนมีทั้งอาหารทะเลนะครับเดินผลไม้
อาหารเช้าวันนี้นะครับที่เวียงจันทร์ นะครับ มาแล้วครับ นี่ผ่านด่านออกมานะครับ เตรียมตัวไปช้อปปิ้งกันนะครับ ช้อปปิ้งครับ ล้นเหลือล้นเหลือ
ซื้อรองเท้า
เดินเร็วเลย
ได้ไหมคะไม่เป็นไรถามได้นะคะ
กัลยาณมิตรของพวกเราเนืองแน่นนับร้อยนับพันหมื่นแสน
บรรยากาศ นะครับ